วิธีการลบโพสต์จำนวนมากในกลุ่ม แก้สแปม แก้การปิดกั้นการมองเห็น ฉบับปี 2022 ครับ สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง The Peat Brand ผมพีท ดรเฟสผู้แก้ไขปัญหาด้าน Facebook และให้คำแนะนำคนขายออนไลน์แบบไม่ยิงโฆษณา เนื้อหาที่ทุกคนจะได้ชมในคลิปนี้นะครับ คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิธีการลบโพสต์ในกลุ่มจำนวนมาก เพื่อแก้การปิดกั้นการมองเห็น ซึ่งประกอบด้วย 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะครับ หัวข้อที่ 1 นะครับทำไมเราต้องลบโพสต์ในกลุ่ม หัวข้อที่ 2 ข้อดีของการลบโพสต์ในกลุ่ม และข้อที่ 3 วิธีการลบโพสต์ในกลุ่มในมือถือต้องทำยังไง 3 หัวข้อจะได้รับชมในคลิปนี้นะครับ หากใครนะครับเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง The Peat Brand และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาคำเตือนต่างๆ เกี่ยวกับ Facebook เทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการขายออนไลน์ในช่อง The Peat Brand นี้นะครับ ถ้ากดติดตามและสั่นกระดิ่งเรียบร้อยแล้วก็รับชมได้เลยครับทำไมเราต้องลบโพสต์ในกลุ่ม เมื่อเราเข้ามาขายสินค้าใน Facebook เรากำลังใช้แพลตฟอร์มร่วมกับคนอื่น หากวันนี้เราโพสต์หรือแชร์จำนวนมากก็จะสร้างความรำคาญให้ชุมชน ลองนึกถึงภาพบ้านเมืองที่มีแต่ใบปลิวโฆษณาแปะเต็มไปหมดเลยสิครับ Facebook ครับจึงเข้ามาจัดการเราครับทำให้เราทำสิ่งนั้นนะครับ น้อยลง โดยการบล็อกโพสต์บ้างละบล็อกการแสดงความคิดเห็นบ้างแหละ หรือร้ายแรงที่สุดก็คือปิดบัญชี Facebook เพื่อชะลอหรือยุติการสร้างความรำคาญให้ชุมชนในกิจกรรมที่เราทำดังนั้นนะครับ การลบโพสต์ที่เราทำผิดไปแล้ว จึงเปรียบเสมือนการทำความสะอาด เพื่อให้ Facebook ไม่ปิดกั้นการมองเห็นเรานานเกินไป ข้อดีของการลบโพสต์ในกลุ่มมีดังนี้ หากวันนี้เฟซของคุณติดเหลือง ติดแดง หรือคุณภาพเพจของคุณเป็นสีเหลือง สีแดง หรือโพสต์ไม่ค่อยมีคนเห็น การลบโพสต์ที่เราเคยขายของติดสแปม จะเป็นทางช่วยที่ทำให้ลดการปิดกั้นการมองเห็น ตัวพี่เองก็ขายออนไลน์นะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้ในการแก้อาการปิดกั้นการมองเห็น หากวันนี้เฟซของคุณติดเหลือง ติดแดง คุณภาพเพจของคุณติดเหลือง ติดแดง คุณก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าการลบโพสต์ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยแก้อาการปิดกั้นการมองเห็น ย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็มีบริการลบโพสต์ในกลุ่มอัตโนมัติ โดยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่งเฟซมาให้ผมแก้นะครับ เพื่อแก้อาการปิดกั้นการมองเห็น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้บริการก็มารีวิวครับว่าหลังใช้บริการแล้วเฟซลดอาการโดนปิดกั้นการมองเห็น ต่างกับคนที่ไม่ใช้บริการนะครับ เขาก็มาบ่นให้ฟังว่าการรอให้เฟซปลดเองไม่ลบโพสต์ในกลุ่ม ก็โดนปิดกั้นการมองเห็นซ้ำๆแต่น่าเสียดายจริงครับ โปรแกรมนั้นไม่สามารถใช้งานได้แล้วในปัจจุบัน วันนี้นะครับพีทก็เลยแบ่งปันวิธีการลบโพสต์ในกลุ่มจำนวนมากด้วยมือถือ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถทำได้ด้วยตนเอง เพื่อแก้อาการปิดกั้นการมองเห็นครับ
วิธีการลบโพสต์ในกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นให้คุณเข้ามาที่มือถือเข้าไปที่แอป Facebook นะครับ แล้วไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ จุดๆ3จุดตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่บันทึกกิจกรรม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับ สามารถกดไปที่กลุ่มชุมชนและงานกิจกรรม เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ไปที่โพสต์และความคิดเห็นในกลุ่ม ก็สามารถเข้าไปลบได้เลย แต่ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้ออกมานะครับ เมื่อกดปุ่มนี้แล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าไปลบได้ครับ บางคนก็ขึ้นการเชื่อมต่อขาดหาย จึงเอาวิธีใหม่มาฝากนะครับ ให้เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ แล้วไปตรงที่ดูประวัติกิจกรรม หน้านี้นะครับจะเป็นหน้ารวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์การค้นหาข้อมูลใน Facebook นะครับ การแสดงความคิดเห็น การโพสต์หน้าเฟซและการโพสต์ในกลุ่มนะครับ จะรวมกันทั้งหมดนะครับ เวลาเราหาโพสต์ที่เราทำผิดนะครับ หรือหาโพสต์ในกลุ่มแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ วิธีการค้นหานะครับ เราก็ไปหาโพสต์ที่เป็นรูปสินค้าของเราที่โพสต์ในกลุ่ม โดยดูจากนะครับ ได้โพสต์ในตลาดของกินสุพรรณบุรีเนี่ยคือโพสต์ในกลุ่มนะครับเราก็ไปดูว่าเป็นชื่อกลุ่มส่วนใหญ่เป็นชื่อกลุ่มแล้วก็ชื่อสินค้า วิธีกดลบก็คือกดที่จุดๆๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าลบ แล้วก็กดลบ แล้วก็กดลบอีกทีหนึ่ง เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะสามารถลบโพสต์ในกลุ่มของคุณได้นะครับ การลบโพสต์ในกลุ่มนะครับ ไม่ควรลบเร็วๆนะครับ อาจจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงอาจจะ 10-20 โพสต์นะครับ ไม่ควรนั่งลบเป็นร้อยๆโพสต์นะครับ เพราะไม่งั้นเวลาคุณลบโพสต์จำนวนมาก ก็อาจโดนปิดกั้นการมองเห็น Facebook จะมองว่าคุณทำกิจกรรมสแปมได้ ควรลดเวลานะครับ อย่างเช่น 10-20 โพสต์ต่อ 1 ชั่วโมง แล้วก็เว้นสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาลบใหม่นะครับ นี่คือวิธีที่เลี่ยงการโดนFacebook มองว่าเราทำกิจกรรมสแปม เพราะว่าเราลบเยอะเกินไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เนื้อหาในคลิปนี้วิธีการลบโพสต์ในกลุ่มด้วยมือถือนะครับหากวันนี้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ อย่าลืมไปลบโพสต์ในกลุ่มเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ลดการโดนปิดกั้นการมองเห็น หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง The Peat Brand และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาต่างๆคำเตือนต่างๆเกี่ยวกับ Facebook เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับขายออนไลน์จะรวมไว้ที่ช่องนี้นะครับและอย่าลืมนะครับผมมีบริการแก้เฟซเข้าไม่ได้เฟซโดนแฮ็กเฟซติดรหัส2ชั้นเฟซโดนล็อกนะครับหรือเข้าไปจัดการเพจไม่ได้เพจโดนแฮ็กนะครับสามารถติดต่อมาที่ Line ID @thepeatbrand อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับเดี๋ยวหา LINE ผมไม่เจอวันนี้พี่ลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ขายออนไลน์ทุกคนสวัสดีครับ